สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงทัวร์นาเมนต์พิเศษนะครับ เป็นทัวร์นาเมนต์แชมป์ชนแชมป์ครับไม่ใช่ครับนะ หลังจากที่เมื่อวานนะครับผ่านไป 2 คู่แล้ว เป็นคู่ที่ค่อนข้างคลาสสิกอ่ะ คือแอดมินก็ลำบากมากนะครับในการหาข้อมูลแล้วก็ในการพากย์ตัว เพราะว่าเกิดไม่ทันนะ เอาเป็นว่าวันนี้นะครับ 2 คู่ที่เราจะนำเสนอให้ชมเนี่ยเกิดทันแล้วก็รู้จักแน่นอนนะครับ เป็นการเจอกันระหว่าง Bayern Munich ในฤดูกาล 2012 ถึง 2013 นะครับ ก็ไม่ไกลมากนะ ก็เป็นแชมป์ยุโรปที่เอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้นัดชิงนะครับ 2-1 ส่วนลิเวอร์พูลเป็นฤดูกาล 2004 ถึง 2005 ทีมชุดนี้ก็เรียกว่าเป็นทีมที่สร้างประวัติศาสตร์พอสมควรนะครับในนัดชิง uefa champions league เพราะว่าเอาชนะ AC มิลานไปได้นะครับด้วยการไล่ตามตีเสมอถึง 3 ประตู แล้วก็ไปดวลจุดโทษชนะ 3-2 นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าทีม 2 ชุดนี้เจอกันจะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้โห คู่นี้แข่งกันในเวลากลางคืนนะครับ ระหว่าง Bayern Munich กับลิเวอร์พูล เชื่อว่าแฟนๆหลายคนในช่องเราน่าจะ รอติดตามคู่นี้อยู่นะครับ เพราะว่า เป็นทีมที่ น่าจะมีแฟนบอลเยอะนะครับ ทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็ Bayern Munich ในประเทศไทยนะ Bayern Munich จะใส่ชุดทีมเหย้านะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยจะเป็นชุดทีมเยือนชุดสีเหลืองนะในฤดูกาลนั้นนะครับ ถ้าใครยังจำกันได้ Bayern Munich มาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ ใช้มาซูคิดเป็นหน้าเป้า แล้วก็ ทำเกมรุกด้วยปีกทั้งสองข้างอย่างเรเบอรี่กับล็อบเบนนะครับ แล้วก็มีโทมัสมุลเลอร์ยืนตรงกลาง ส่วนลิเวอร์พูลนะครับมาในระบบ 4-4-2 นะ มีชาบี้อลองโซเป็นคนคุมแดนกลางนะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนเกมด้วยสตีเฟนเจอราร์ด เดี๋ยวมาดูกันครับว่า รูปเกมจะออกมาเป็นยังไง Bayern Munich จะได้เคลียร์ก่อนครับ bayern ยังตั้งเกมอยู่ บอลมาถึงมุลเลอร์ มาที่มาร์ติเนส คาบี้มาร์ติเนสออกมาทางฟิลิปลามครับ ลามคืนไปที่มาร์ติเนส มาร์ติเนสออกทางด้านซ้ายให้อาราบ้า มุลเลอร์เล่นไม่ได้ครับชวายไซเกอร์เสียบอลครับ มิลานบาลอสลงมาล้วงถึงกลางสนามนะครับจ่ายเจอราร์ดกระชากไปแล้ว จ่ายต่อครับมาให้กับลิเซ่แม่ยังไม่ไปนะครับ นึกว่าแกจะอัดด้วยซ้ายนะ เหมือนที่เราเห็นบ่อยๆนะครับ โยนเข้ามาลูกนี้ bayern ยังตัดมาได้นะครับบอลมาถึงมานซูคิด มาที่คาบี้มาติเนส bayern ชุดนั้นเนี่ยจะตั้งเกมที่คาบี้มาติเนสนะครับ โอ้โหตอนนี้ได้จังหวะ โทมัสมุลเลอร์แม่ยิงไม่ได้ครับคาบี้มาติเนสจ่ายคืนให้ชวายไซเกอร์ ให้ไปที่มุลเลอร์ มาที่ล็อบเบนครับมาที่โทมัสมุลเลอร์ลองยิงโอ้โหเข้ามือดูเด็กนะครับ นอกจากคาบี้มาติเนสนะครับก็ยังมีชวายไซเกอร์ที่ตอนนั้นเนี่ยขึ้นมาเล่นกลางแล้วก็โดดเด่นนะครับ เป็นกองกลางที่โดดเด่นอ้าว bayern ยังมาไม่หยุดนะครับไม่ให้พูดให้จากันเลยอ่ะ bayern เนี่ยบุกกระจายเลยนะครับมาติเนส แข็งจริงครับ แล้วก็ได้ยิงโอ้โห คาบี้มาติเนสนะครับ ในช่วงที่มาติเนส peak เนี่ยกองกลางสเปนเนี่ยมี ตัวเก่งๆเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็แกก็มาโดดเด่นกับ Bayern Munich ในช่วงนั้นนะครับโดดเด่นมากๆเลย บอล bayern ยังบุกต่อนะครับลิเวอร์พูลก็ ยังรับไม่ได้นะครับ มาที่หลุยส์กาเซียส่งมาที่มิลานบาลอสจะลากครับ ได้ลากโอ้โห โดนตัดไปได้นะครับ บอลมาถึงลาม จ่ายเข้าไปที่เชโลโบเตงครับโบเตงโยน ออกไปให้ลิเวอรี่แหมยังไม่ถึงนะครับ แล้วก็มาถึงบาลอสจ่ายเร็วให้แฮร์รี่คีเวลจ่ายเข้ากลางเจอราร์ดไม่ได้ยิงครับเจอราร์ดวนคืนหลังมาที่อลองโซ ออกมาที่ลิเซ่ โอ้โหอลองโซแกเหลือลายนะครับมีการไขว้ แล้วก็หยอดเข้าไปครับลูกนี้เจอราร์ดไม่ได้ยิงครับแม่ เกือบไปครับเกือบได้ง้างเท้าแล้วนะครับ bayern จะบุกขึ้นไปใหม่ครับที่อาราบ้ามาถึงลิเบรี่ แล้วก็มาตั้งกันกับมาติเนสกับชอยไซเกอร์นะครับ ชอยไซเกอร์แทงมาให้มานซูคิดให้มุลเลอร์ไม่ได้ยิงครับยังติด โอ้แล้วบัวเต็งเงื้องานราคาแพงครับจ่ายโอ้โหมาถึงบาลอสได้หลุดไปแล้วก็ยิงออกครับโอ้โหมิลานบาลอส แฮร์รี่คีเวล ฉกบอลมาได้นะครับแล้วก็ จ่ายทะลุช่องมาให้มิลานบาลอสครับ ควบมาลูกนี้นี่นึกว่าหายแล้วครับยิงออกซะงั้นโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับว่าลูกนี้จะออกนะมิลานบาลอส โอ้โห หลุดไปอย่างนี้นึกว่าใส่สกอร์แล้วนะครับ bayern รอดไปอย่างไม่น่าเชื่อครับ น่าจะเป็นการ ปลุกให้ bayern นะครับตื่นสักทีนะงัวเงียมานานนะครับโอ้โห ลิเวอร์พูลมีโอกาสหลายรอบแล้วนะครับ bayern นี่ยัง ไม่ค่อย เสียวมากเท่าไหร่นะ มาทางอาราบ้าโยนเข้ามาครับ ลิเวอร์พูลยังมงสกัดออกมาได้ อาราบ้าอีกรอบหนึ่งมาที่มุลเลอร์โทมัสมุลเลอร์ลองยิงครับแม่ดูเด็กก็ยังเซฟสบายๆนะครับ เกมนี้นี่ดูเป็น <laughs> ขออภัยนะครับเกมนี้ดูเด็กนี่ยัง ไม่ได้บินสวยๆเลยนะครับยัง เซฟแบบชิวๆอ่ะ ลิเวอร์พูลมาใหม่ครับ มาที่ bayern ก็ ยังเสียบอลตรงกลางนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลก็ยังได้มาอีกครับใช้ความเร็วในนักเตะแดนหน้านะครับหลุยส์กาเซียยังยึกยักโดนลุม3รอดไหมแม่เปิดไม่ได้ครับ ติด แต่ยังเก็บบอลไม่ได้เจอลาดก็ยึกยักเกินไปครับเจอตัดบอลไปได้มาซูคิด กลางลิเวอร์พูลก็ยังตัดบอลดีครับอ้าวทำอะไรโอ้โหโบเต็ง แกลงไปหม่งอะไรท่านั้นครับแม่เสียวนะ <laughs> มาติเนสมาที่ล็อบเบนครับยังจีจาร์ดไม่ออกนะเกมนี้เหมือนจะไม่ค่อยฟิตนะครับ มาที่ตาวเล่ เติมขึ้นมาครับเพื่อนเรียกแล้วแฮร์รี่คีเวลเรียก คีเวลได้เปิดก็แม่เลยไปครับไม่ถึงใครเลยนะ จบครึ่งแรกครับเสมอกันไป0-0นะใจคอจะเสมอกันทุกคู่เลยแหละครับในเวลาโอ้โหเมื่อวานก็ในเวลาเสมอกัน2คู่แล้วนะครับ คู่นี้ก็ยัง 0-0 อยู่นะสำหรับ ครึ่งแรกนะครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอลก็ bayern เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ลิเวอร์พูลเนี่ย ดูแล้วจี๊ดจ๊าดกว่านะครับ จังหวะบุกเนี่ยจังหวะสวนเนี่ยจี๊ดจ๊าดกว่าเดี๋ยวเราไปชมครึ่งหลังกันเลยครับ มากันในครึ่งหลังนะครับลิเวอร์พูลได้เขี่ยบอล มาที่คาราเกอร์โยน โอ้โหยังได้ครับลิเซ่มาทางซ้ายให้ โอ้โห ได้ฟาวล์ครับลูกนี้แฮร์รี่คีเวลนะครับโดนสกัดล้มลงไปนะครับเป็น โทมัสมุลเลอร์นะครับกรรมการก็มาเตือนมุลเลอร์ว่าเฮ้ยใจเย็นหน่อยน้อง อย่าเล่นหนักมาก นี่ครับเข้าไป tackle แฮร์รี่คีเวล จังหวะนี้มุลเลอร์ยังเคืองไม่เลิกนะครับ บน เป็นภาษาเยอรมันนะ <laughs> แน่นอนครับเพราะแกเป็นคนเยอรมัน จังหวะนี้เจอหลาดจะได้ลองส่องนะครับลูกนี้ติดกำแพงครับ ก็เป็นเตะมุมของลิเวอร์พูลนะครับ ดูทรงแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลก็ไม่ได้สู้ไม่ได้นะครับจังหวะที่จัดก็ยังพอมีอยู่นะ ชาบี้ลองโซ่นะครับจะเปิดเตะมุมเข้ามา เปิดเข้ามาลูกนี้ได้มุมโอ้โห เจอหลาดอีกแล้วครับ ได้มงลูกนี้ น่าเสียดายนะครับเป็นลูกเตะมุมหรือเปล่า ออกไม่ได้ครับเจอหลาดมงออกไปเองนะแม่ Bayern Munich ตั้งเกมขึ้นมาบ้างนะครับ มาร์ติเนสออกทางซ้ายให้กับลิเบอรี่ให้ชวายไซเกอร์แทงออกมาที่ลิเบอรี่อีกทีนึงลิเบอรี่ได้โยนแล้วก็โอ้โห ดูเด็กโวยเพื่อนเลยครับตรงนี้ปล่อยได้ยังไงครับ น่าจะเป็นมานซูคิดหรือเปล่าที่กระโดดลอยตัวเล่นะครับแต่ว่าบอลไม่เข้ากรอบครับ โอ้โหจังหวะนี้นี่ แม่ ยิงได้นี่ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ แต่ว่าก็ทิศทางยังบังคับไม่ได้ครับ Bayern Munich ตั้งเกมมาใหม่ครับ บอลอยู่ที่ดันเต้โยน มานซูคิดเก็บบอล ยังดีครับยังได้อาราบ้าเติมขึ้นมายึกยักอยู่เข้ากลางให้ชอยไซเกอร์ครับ ชอยไซเกอร์ให้ไปที่ลิเบอรี่ โอ้โหจะใช้ skill ถนัดไม่ได้แล้วนะครับลิเวอร์พูลเขาอยู่เยอะแล้วครับจ่ายเข้ากลาง ให้มาซูกิตยิงดูเด็กก็เซฟได้ครับ ดูเด็กนี่ยัง ไม่พลาดเลยนะครับรับเข้ามือเข้าซองตลอดเลยในเกมนี้ bayern ก็ยังมาใหม่ครับลิเวอร์พูลก็รอจังหวะสวนนะ อย่าบุกเพลินนะครับ bayern ลิเวอร์พูลสวนแน่นะครับแนวรุกทางแดนหน้าเนี่ยเร็วๆทั้งนั้นเลยนะครับ ชุดนี้ โยนมาใหม่อ้าวเก็บบอลได้ครับ มาซูคิดฝืนเกินไปครับโอ้โห โดนตัดไปได้ อ้าวเจอหลาดก็คิดนานไปหน่อยครับโดนตัดบอลอีกนะ ชอยไซเกอร์ จะทำเกมขึ้นไปครับ ให้กลางที่มุลเลอร์ ให้ที่ บอลกลับมาที่มุลเลอร์ก็ ยังทำเกม กันในแนวรุกไม่ค่อยรู้ใจนะครับเหมือน คือ จริงๆ bayern ชุดนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือโหดมากนะครับ แต่ว่า ชุดนี้ตอนนี้อาจจะยังไม่ฟิตนะครับแต่ละคนก็เลย ยังไม่ค่อย เข้าขากันเท่าไหร่ประมาณนี้นะส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหดูครับเติมเป็นแผงนะ คือถือว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นโอเคนะครับเล่นโอเคกว่า bayern เยอะเลยนะครับ แต่ว่ายังทำประตูไม่ได้จังหวะนี้ก็ได้บุกมาอีกครับ บอลอยู่ที่เจอราร์ด เจอราร์ดเด่นจริงๆครับแล้วก็ได้ยิงโอ้โห จังหวะเด็ดขาดเนี่ยลิเวอร์พูลดูดีกว่านะครับ ดูดีกว่า bayern เยอะเลยนะครับ เนี่ยครับดังได้มาอีกนะ ตั้งเกมขึ้นมา แล้วก็ออกไปครับลูกนี้แหม มิลานบาลอสรีบเล่นครับรีบเล่น จะเอาประตูให้ได้ครับหลุยส์กาเซีย อ้าวแล้วทำไมกลางปล่อยแบบนี้ครับโอ้เจอหลาดยังมาเก็บได้มาที่แฮร์รี่คีเวลแฮร์รี่คีเวลส่งให้มิลานบาลอสเนี่ยจะยิงโดน สกัดไว้ก่อนครับดันเต้แกใหญ่จริงๆนะ ลิเวอร์พูลยังมาใหม่ครับ ที่ชาบี้อลองโซอลองโซออกทางซ้ายให้ลิเซ่ลิเซ่มาที่คีเวลคีเวลบังไว้ยังได้ครับยังได้ที่ลิเซ่ แม่ลิเซ่ยังไม่มีโอกาสกดเต็มๆด้วยซ้ายนะครับ เจอหลาดมุดเข้าไปแทงให้บาลอสได้ยิงโอ้โหออกไปครับ แม่บาลอสโอกาสเกมนี้ มีหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่คมครับ จังหวะนี้ก็ยังไม่เข้ากรอบเลยนะครับโอ้โห มีจังหวะสับเน่งๆอย่างน้อย2ครั้งแล้วนะครับ สำหรับมิลานบาลอส แต่ว่าไม่คมพอครับ bayern จะเปิดเกมขึ้นมา ลิเวอร์พูลช่วงนี้มาจริงๆครับ เก็บบอลได้ตลอดครับออกมาที่หลุยส์กาเซียกาเซีย ยังไม่จ่ายเพื่อนครับมองก่อน แหมยึกยักอยู่มาที่เจอหลาดช้าเกินไปครับ โอ้โหล็อกเบนลงมาช่วย ฟิลิปลามเกือบเสียครับล็อบเบนคืนหลัง bayern ก็บุกไม่ขึ้นแล้วครับตอนนี้ โจนยาวขึ้นไป ก็เสร็จคาราเกอร์ครับ เจอหลาดทำเกมอีกครั้งหนึ่ง บอลมาที่ ลิเวอร์พูลทำเกมดีจริงๆครับอลองโซ่ให้หลุยส์กาเซียแหม ไปไม่ได้ครับ bayern ไม่ได้สวนเลยครับไม่ได้สวนเร็วเลยครับเนี่ยต้องคืนหลังอีกแล้วครับ ลิเวอร์พูลก็ลงไปรับเร็วนะ อาราบ้าเสียบอลครับ ซีฟินแนน สกัดไว้ได้คาราเกอร์มาที่ซามิฮูเปียครับฮูเปียโยน เป้าหมายอยู่ที่บาลอสไม่ถึงครับ ตันเต้แกสูงใหญ่ครับเก็บได้อยู่ ชอยไซเกอร์ มาถึงมาซูคิดออกทางซ้ายให้ลิเบรี่จะกดสูตรหรือเปล่าครับ แหมลิเบรี่ไม่มีกดสูตรเหมือนของจริงนะไม่ลากตัดเข้าในนะครับ ยึกยักมา ออกมาทางขวา ให้อาราบ้ามอง ก็ช้าเกินไปครับชวายไซเกอร์ ให้กับคาร์บินเมเนสโดนตัดครับแล้วก็หมดเวลาครับโอ้โห เสมอ 0-0 อีกแล้วครับ3คู่ติดเข้าไปแล้วนะครับที่เสมอแบบนี้ใจคอ จะไม่ยิงกันในเวลาเลยหรือยังไงเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวไปดูช่วงต่อเวลาพิเศษกันนะครับว่า ใครจะคว้าชัยไปได้ในเกมนี้นะ มากันในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับเป็น Bayern Munich เขี่ยก่อน ก็ท้ายครึ่งหลังนะครับเมื่อกี้นี้ก็โดนลิเวอร์พูลกดดันเยอะนะครับไม่ค่อยได้บุกเลยนะ bayern ตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ยัง ทรงยังดีอยู่นะครับยังไม่ได้มีอะไรที่น่าหวาดเสียวเท่าไหร่นะสำหรับเกมรับนะครับ ก็ยังเล่นกันได้ดีนะคาราเกอร์กับฮูเปียนะครับแต่จังหวะนี้นี่โอ้โหยังเอาอยู่ครับแล้วก็ยิงจังหวะนี้ไม่มีปัญหาครับสำหรับดูเด็ก ออกบอลมาทางขวานะครับที่ฟินแนน เข้ากลางให้เจอราร์ดออกไปที่หลุยส์กาเซีย ไปที่บาลอสแม่จะจ่ายต่อให้คีเวลนะครับไม่ถึง โอ้โห bayern เอาบอลไม่ขึ้นเลยครับลำเลียงบอลไม่ขึ้นเลยลิเวอร์พูลก็ คงไปต่อนะครับ ภูเปียโยนยาว ดันเต้เก็บได้ครับ มาที่ฟิลิปลามจ่ายให้มุลเลอร์ถึงมันซูคิดค่อนข้างโดดเดี่ยวนะครับ ปีกสองข้างอย่างล็อบเบนลิเวอรี่เนี่ยไม่ค่อยได้เติมขึ้นมาช่วยเท่าไหร่นะครับ ลิเวอร์พูลมาบ้างครับ แหม bayern ไม่ถึงล็อบเบนครับโอ้โห ล็อบเบนนี่ก็ยังไม่ได้กดท่าไม้ตายเลยนะครับในการลาก ตัด เข้าในและยิงด้วยซ้ายนะเกมนี้นะครับ อ๋อแล้วก็จบครึ่งเวลานะครับก็เสมอกันไป0-0นะใน ช่วงต่อเวลาทดเวลาพิเศษนะครับต่อเวลาพิเศษในครึ่งแรก ก็ไปชมครึ่งหลังกันต่อเลยครับ ลิเวอร์พูลเคลียร์ก่อนนะครับก็ เล่นดีนะครับเกมนี้ลิเวอร์พูล มีโอกาสที่จะเข้ารอบสูงเลยทีเดียว Bayern Munich ก็ยัง โยนขึ้นมาก็เนี่ยครับ ลิเวอร์พูลเก็บได้หมดนะครับ bayern ตั้งมาใหม่ครับ ดันเต้ก็โยนตอนนี้บอมใส่กันแล้วครับไม่ต่อเกมแล้วนะเพราะว่าแข้งขาเริ่มจะหมดแรงแล้วครับ ลิเวอร์พูลโยนขึ้นมาให้แม่ไม่ถึงบาลอสครับ อาราบ้าไปที่โบเต็งนะครับมาที่ดันเต้ออกมาที่ลิเบอรี่โอ้โหลิเบอรี่ลงมาเอาบอลต่ำมากครับ เกือบจะถึงแบ็คอยู่แล้วนะลิเบอรี่โอ้โหแล้วก็ลิเวอร์พูล ตัดบอลไม่ได้ครับคีเวลให้มาที่บาลอสออกไปที่ลิเซ่โยนกลับเข้ามาถึงกาเซียครับกาเซีย โยนแม่อ้าวดันเต้ ยังไงครับ ยังถูกคิกอยู่แม่แต่ลิเวอรี่ขยันครับ มาถึง แม่ bayern ก็เอาบอลไม่ขึ้นครับ บอลไม่คืบแข้งหน้าเลยนะ โดนลิเวอร์พูลเก็บได้หมดนะครับ อาราบ้าเปิดขึ้นมาก็ยังติดครับโอ้โหอลองโซ่เล่นดีมากครับวันนี้ ตัดได้หมดเลยนะครับ ลิเซ่แม่จ่ายไม่ดีครับมาที่ล็อบเบนก็หมดเวลา การต่อเวลานะครับต้องยื้อไปถึงจุดโทษครับโอ้โห อันนี้เป็นคู่แรกนะครับที่มีการยิงจุดโทษนะครับ ทำอะไรกันไม่ได้นะ เสมอกันอยู่ที่0-0นะครับ สำหรับ Bayern Munich แล้วก็ลิเวอร์พูลนะ เดี๋ยวเราไปชมการยิงจุดโทษกันเลยนะครับ ก็เอาตามที่เขา ทางคอมพิวเตอร์จัดมาเลยนะครับเราไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรทั้งนั้น มาเข้าสู่ช่วงยิงจุดโทษนะครับลุ้นระทึกระหว่าง Bayern Munich กับลิเวอร์พูล จะเป็น bayern ที่ยิงก่อนนะโอ้โห แหม ทีมได้แชมป์มาด้วยการยิงจุดโทษนะครับมา แข่งทัวร์นาเมนต์นี้ก็ได้ยิงจุดโทษอีกนะครับ เป็นทางมานซูคิดยิงก่อนนะครับมานซูคิดวิ่งไปยิงเข้าไปครับแหม bayern นำไปก่อน1-0 คนต่อไปนะครับเป็นของลิเวอร์พูลจะเป็นแฮร์รี่คีเวลนะครับยิงด้วยซ้ายคีเวล เป็นยังไงโอ้โหนอยเออร์เซฟครับ มุลเลอร์โทมัสมุลเลอร์ยิงไม่เหลือครับโอ้โหยิงเลียด ไปทางด้านซ้ายของตัวเองทั้งคู่เลยนะครับของ Bayern Munich มิลานบาลอส มิลานบาลอสยิงไปตรงตัวโอ้โห นอยเออร์บอกยิงอย่างนี้ <laughs> รับสบายนะครับคว้าหนึบเข้ามือเลยลูกนี้ ถ้าล็อบเบนยิงเข้า จะกดดันมากเลยนะครับสำหรับลิเวอร์พูล ล็อบเบนวิ่งเข้าไปซัดไม่เหลือครับยิงเข้าสามเหลี่ยมไปเลยครับ โอ้ล็อบเบน ลูกนี้นี่ดูเด็กต้องเซฟให้ได้นะครับ เอ้ยไม่ใช่พูดผิดนะครับขออภัย ลูกนี้ลิเวอร์พูลต้องยิงให้เข้านะครับ ลิเวอร์พูลต้องยิงให้เข้านะครับยอนาเลลิเซ่วิ่งมากดด้วยซ้ายนะครับ โอ้โห ยังเข้าครับยังต่อ ชีวิตไปได้นะครับแต่ว่า ลูกนี้เนี่ยถ้าดูเด็กเซฟไม่ได้นะครับ ลิเวอร์พูลจะตกรอบทันทีนะครับเป็นฟองลิเบอรี่ ลิเบอรี่ยิงโอ้โห เหมือนไม่ตั้งใจยิงครับ ลิเบอรี่ยิงไปเข้ามือดูเด็กครับโอ้โห ทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลยังมีหวังอยู่นะครับแต่ว่า2ลูกที่เหลือเนี่ยต้องเข้าเท่านั้นนะครับต้องเข้าเท่านั้นถึงจะยื้อต่อไปได้นะครับหลุยส์กาเซีย ยิงลูกนี้แม่ยังเข้าครับโอ้โห ทีอย่างนี้ไปพุ่งนะครับ <laughs> นอยเออร์แหมหลุยส์กาเซียก็ยิงไม่หนีเท่าไหร่นะครับ ดูเด็กยังต้องเซฟอยู่นะครับลูกนี้ สำคัญ ยังสำคัญทุกลูกนะครับ แล้วก็เซฟจริงๆครับ จะย้อนอดีตในนัดชิง หรือเปล่านะครับสำหรับลิเวอร์พูลโอ้โห กลับมาจากตาม3ลูกนะครับแต่อันนี้เป็นจุดโทษนะเจอหลาดต้องเข้าเท่านั้นครับ เจอหลาด ยิงหล่นเซฟครับโอ้โห สตีเฟนเจอหลาด คนสุดท้ายนะครับยิงไปโดนนอยเออร์เซฟครับ โอ้โห เกือบไปแล้วนะครับ เกือบจะสร้างประวัติศาสตร์ตาม3ประตูแล้วก็ไล่ตีเสมอ3ประตูแล้วนะครับสำหรับเจอหลาดโอ้โห สำหรับลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่า สุดท้ายแล้วก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่านอยเออร์แกเซฟเหลือเกินนะครับเจอหลาดลูกสุดท้ายก็ ยิงไม่เข้านะครับตกรอบไปอันนี้เป็น คู่ที่ยิงจุดโทษคู่แรกนะครับ ของทัวร์นาเมนต์เรานะครับทัวร์นาเมนต์แชมป์ชนแชมป์ครับนะครับ ก็ เข้มข้นนะครับ เพราะว่าสูสีกันทุกทีมยิงกันไม่ค่อยได้เลยนะครับ ยังไม่มีจบในเวลาเลยนะ ผ่านไป 3 คู่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ วันนี้จะมีอีก1คู่นะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ ก็ จะเป็นคู่ ที่แอดมินพอจะรู้จักอีกนะครับ เพราะว่าเป็นทีมที่ไม่ได้ย้อนอดีตมากนะ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ทีมเข้ารอบไป1ทีมนะครับ เป็น Bayern Munich นะลิเวอร์พูลก็ตกรอบไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ มีให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ โอเคไปก่อนครับ สวัสดีครับ